สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสวนกลางเมืองนะคะ บ้านสวนใจกลางเมืองนนท์ค่ะ มีรายได้เข้าตลอดนะคะทุกท่าน รายได้เข้าอยู่ปีละประมาณเกือบ สามแสนเลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ ทำเลดีค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งไร่สามงาน หกสิบห้า ตารางวานะคะ มีบ้านไม้ครึ่งปูน สองชั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ก็ได้ค่ะทุกท่าน ลักษณะประมาณนี้นะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ บริเวณพื้นที่ร่มรื่นด้วยธรรมชาติเลยค่ะ โอบล้อมไปด้วยสวนผลไม้ต่างๆนะคะ มีทั้ง มังคุด มะยงชิด ละมุด มะม่วง ขนุน มะพร้าว ทุเรียนด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนนท์ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนราชพฤกษ์และแยกไทรม้ารัตนาธิเบศร์ค่ะ หนึ่งไร่สามงาน หกสิบห้า ตารางวาพร้อมบ้านนะคะ อยู่ในซอยบางรักน้อย สิบหก ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ บ้านสองชั้นนะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะทุกท่าน บนตัวบ้านสภาพสวยค่ะ มีระเบียงสำหรับนั่งรับลมชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ราคาแปลงนี้ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ตอนต้นคลิปนะคะ แอดมินได้แจ้งว่ามีรายได้เข้านะคะ ปีละเกือบ สามแสน บาท รายได้ส่วนนี้มาจากมีเสาสัญญาณ กสช กับ เอ ไอ เอส ค่ะ ได้เช่าที่นะคะ ปีละ สามแสน บาทโดยประมาณนะคะ เสา เอ ไอ เอส รายได้ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เสาแคท รายได้ปีละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ โดยประมาณค่ะ เพิ่งต่อสัญญานะคะ ครบทุก สาม ปีจะปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าไม่ต้องการ ไม่ต้องการเสาให้เช่าพื้นที่นะคะ ท่านสามารถแจ้งยกเลิกได้นะคะ เมื่อครบสัญญาค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้โดยตรงเลยกับผู้ขายตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน ใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ